พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นสถิติ ไม่ว่าจะเป็นสายมู มีนักแสดงขายขำคนหนึ่งฮะเขาพูดได้น่าสนใจมากเขาบอกว่า ทั้งอาจารย์ ทั้งหมอ เชื่อไม่ได้สักคน แล้วเลือกที่จะเชื่อใคร ใครเป็นคนที่มองอนาคตทำนายดวงตัวเองได้แม่นที่สุดคำตอบนี้ อบอุ่นหัวใจ สุดๆ Adam Sandler นักแสดงขายขำที่สร้างหนัง Happy Gilmore The Waterboy Hustle แต่ย้อนกลับไป สมัยเป็นนักศึกษาเขาคือม้านอกสายตา ถึงขนาดวันหนึ่งครูสอนการแสดงเนี่ยชวนไปเลี้ยงน้ำแล้วบอกว่า ด้วยความรักและหวังดีนะลูก ทำอย่างอื่นเถอะ ลูกไม่น่าเอาดีในวงการนี้ได้ แม้ลูกจะรักสิ่งนี้ แต่ครูว่าเกิดยาก เปลี่ยนอาชีพเถอะ He didn't choose another path. He followed his heart. สิบกว่าปีผ่านไปเขากลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ successful ที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นยังขึ้นเป็นผู้บริหารสร้างหนังได้งบมหาศาล แล้ววันหนึ่งก็บังเอิญได้เจอครูที่เคยบอกว่าเขาไม่มีวันดังได้ที่ร้านอาหาร คนส่วนใหญ่คิดว่าแอดัมคงไปเอาคืน เป็นไงดูถูกผม ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาแล้ว คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าแอดัมเดินเข้าไปทักครู แนะนำครูให้เพื่อนๆรู้จัก ก่อนจะพูดว่า นี่คือครูคนแรกและคนเดียวในชีวิตที่เคยเลี้ยงน้ำผม สลาตันบอกว่า ปังไม่ได้ทำให้ชีวิตปังเสมอไป เขาพูดกระแทกหัวใจแชมป์จัดไป
ChampJudPai ChampJudPai จัดไป ChampJudPai.